สวัสดีครับผมชิด AUTOBAHN นะครับวันนี้เรามาเจอกันที่ AUTOBAHN Thailand นะครับอยู่ที่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับผมก็เดินทางสะดวกนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาครับก็สามารถลงทางด่วนรามอินทราแล้วก็ยูเทิร์นปุ๊บเจอเลยร้านเรานะครับเปิดมาประมาณเกือบ10 ปีนะครับเราจำหน่ายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะครับพวก aero part carbon part ที่ต่อจากพวกชุดแต่งนะครับครบวงจรเลยเดี๋ยววันนี้จะไปชมกันนะครับว่ามีชิ้นไหนบ้างทำอะไรกันบ้างนะครับผม ก็จะมีทั้งเบรกมือคาร์บอน มีทั้ง canard มีทั้งกระจกข้างพวกนี้ครับลิ้นหน้า diffuser หลัง skirt ข้างเรามีหมดเลย อันนี้เป็นเบรก Alcon นะครับ ตัวดีไซน์ใหม่เลยเป็น RC6 RC4 นะครับ จากประเทศอังกฤษ เบรก Alcon M Performance AMG นะครับ AP Racing แล้วก็ Brembo เรามีหมดเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันนะครับ แล้วก็เราจะมีรวมถึงพวก seat ต่างๆนะครับของ BM Recaro เรามีหมดเลยนะครับ ล้อที่เป็นหลักๆของที่ร้านเรานะครับก็จะมีพวก BBS จากเยอรมันนะครับมี Vorsteiner จากอเมริกาครับแล้วก็ตอนนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือตัวนี้เลยเป็น ATB Force นั่นเองนะครับผมโอ้โหดูครับอันนี้เท่มากออฟอย่างลึกนะครับน้ำหนักเบามากแล้วก็แข็งแรงมากครับเราสามารถสั่งตัดได้ทุกแบบทุกไซส์เลยรถที่ custom มาสำหรับซุ้มล้อใหญ่ๆนะครับพวก wide body คือเราสามารถ custom ได้หมดเลยทั้งก้านล้อจะสีอะไรฝาล้อแล้วก็ตัวท้องล้อนะครับแล้วก็เลือกลายได้เลยว่าเราจะเอาลายไหน accessory นะครับไฟหน้าไฟท้ายเราสามารถแปลงได้หมดนะครับจากตัวก่อน minor change ตัว LCI เราสามารถทำ coding ได้หมดเลย service ให้กับลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับ กรอง GruppeM นะครับจากประเทศญี่ปุ่น อันนี้ก็จะคือจะเพิ่มแรงม้าให้กับเครื่องยนต์นะครับเพื่อให้ดูดอากาศดีขึ้นแล้วก็จะได้สมรรถนะเสียงของมันด้วยนะครับ Active Sound นะครับ CETE แบรนด์ของเราเองนะครับเปลี่ยนเสียงท่อเป็นเครื่อง V8 นั่นเองนะครับรถที่เป็นเบนซินดีเซลหรือไฟฟ้าสามารถทำได้หมดเลยติดตั้งปุ๊บเสียงท่อคุณจะกลายเป็นเครื่อง V8 และเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงล่างเราจะเป็น Bilstein นะครับจากเยอรมันมี KW นะครับหรือว่าจะเป็น Alex Alex ก็จะเป็นโช้คถุงลมที่สามารถกดปุ่มขึ้นลงได้เลยจากรถนะครับเรากดปุ๊บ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 ไปเลยโชว์เตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ได้มีขายแค่จำหน่ายแค่มือหนึ่งนะครับเราสามารถมีมือสองสภาพที่แบบดีแล้วราคาเป็นกันเองสำหรับลูกค้าเราสามารถมาเลือกชมที่ร้านได้ครับผมเบรกมือสองหรือจะเป็นล้อมือสองทั้งหมดนะครับที่วางจำหน่ายอยู่ เดี๋ยวผมจะไปพาไปชมห้องรับรองกันต่อครับว่าอีกโซนหนึ่งของร้านเราจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม โอเคครับผมก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนเกี่ยวกับ ที่นั่งรับรองลูกค้านะครับของห้องนี้เราสามารถมานั่งทำงานหรือระหว่างที่เรารอ service ระหว่างเราทำรถอยู่นะครับเราก็สามารถนั่งทำงานที่นี่ได้เรามีปลั๊กเสียบมี Wi-Fi ฟรีนะครับมีทั้งน้ำกาแฟบริการนะครับผมสำหรับห้องนี้นะครับเราก็จะมีโชว์ของเล็กๆน้อยๆนะครับจะเป็นพวก carbon part นะครับหรือว่าจะเป็นพวก detailing เกี่ยวกับเคลือบแก้วน้ำยาเราก็จะมีให้เลือกครับว่าอยากได้ตัวไหนหรือจะเป็นตัวระหว่าง service นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรามีบริการหมดเลยเดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันนะครับว่าจะมีโซนทำงานของเราเป็นแบบรูปแบบไหนกันบ้างที่ร้านเรานะครับไปครับผม โอเคครับอันนี้เราก็จะมาดูอีกโซนหนึ่งนะครับของ AUTOBAHN Thailand นะครับอันนี้คือ AUTOBAHN Trading ครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่า AUTOBAHN Thailand เรานะครับเราไม่ได้ทำแค่พวก part คาร์บอนโช้คเบรกท่อนะครับหรือว่า wrap รถนะครับเรายังมีฝากขาย แล้วก็ trade ทั้งทุกรูปแบบนะครับก็คือเกี่ยวกับรถยนต์ที่เรา QC มานะครับสำหรับวันนี้ก็จะมี 3 คันให้ชมกันนะครับมี F32 Series 4 นะครับมี F10 Series 5 แล้วก็มี F34 3 GT ให้ชมนะครับก็คือ 3 คันนี้แต่งเต็มมาจากร้านเราเลยเรารู้อยู่แล้วว่าเราใส่ของอะไรให้ลูกค้าบ้างแล้วสำหรับคนที่อยากซื้อนะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับเรามีทั้ง QC warranty นะครับให้กับสำหรับลูกค้าแล้วก็มี service ก่อนที่จะลูกค้าจะรับรถไปนะครับก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้ครับ อันนี้จะเป็นโซน service แล้วก็ประกอบติดตั้งของเรานะครับอันนี้เราเพิ่งจะสร้างเขาเรียกว่าสร้างห้อยอีกตัวหนึ่งมาสำหรับ service ให้ลูกค้าได้มากขึ้นนะครับผม ก็คันนี้นะครับเป็น BMW 5 Series นะครับเป็นตัว G30 LCI ตัวล่าสุดนั่นเองก็คือเขาเข้ามาเปลี่ยนชุดแต่งนะครับกันชนหน้ากันชนหลังกับเราเปลี่ยนเป็นตัวทรง M Sport นะครับแล้วก็มีใส่พวก part คาร์บอนรอบคันนะครับแล้วก็เขามีเคลมประกันด้วยมีไปชนมาสามารถเคลมสีกับเราได้แล้วก็มีสามารถเอาใบเคลมเข้ามาให้เราจัดการเรื่องประกันได้ด้วยนะครับมีครบทุกอย่างเลยคันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนชุดแต่งนะครับรอบคันช่างก็กำลังเริ่มประกอบและติดตั้งกันอยู่นะครับ โซนนี้ของเราจะเป็นโซนเกี่ยวกับ service นะครับจะเป็นพวกเกี่ยวกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเรามีครบหมดเลยแล้วก็เวลาเราเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีการ coding นะครับแล้วก็ปรับค่าให้มันเป็นคืนค่าเดิมนะครับเหมือนกับศูนย์บริการของศูนย์ BM นะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องปลอดฝุ่นของเรานะครับ เป็นโซนเกี่ยวกับ wrap รถเคลือบแก้วนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งมา wrap เปลี่ยนสีกับเราครับ ก็จะเป็นสีเทาแบบ metallic นะครับ เราจะมีแคตตาล็อกให้เลือกประมาณถึง 300-400 เฉดสีนะครับ เข้ามาเราสามารถแนะนำแล้วก็ออกแบบเป็น 3D ได้ครับว่ารถของคุณเนี่ยออกมาแล้วจะเป็นสีแบบนี้ คุณแบบโอเคชอบไหม เรามีการดีไซน์แล้วก็พูดคุยได้ครับ เราเป็นตัวแทนของเบาฟุ้งด้วยนะครับ เบาฟุ้งก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับ แล้วก็เป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับ ทัศนวิสัยนะครับ ตอนกลางวันและกลางคืนก็ถือว่าดีมากครับ ยอดเยี่ยม แล้วก็ฟิล์มใสของเขาก็ถือว่าโอเคด้วยครับ เป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับสำหรับรถป้ายแดงหรือว่ารถที่อยากป้องกันเศษหินนะครับ จากการใช้งานบนท้องถนนนะครับ ก็สามารถมา wrap กับเราได้ ด้านหลังนะครับ จะเป็นฟิล์มสีนะครับผมของแบรนด์ The Wrapper เราเองนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ จะเป็นสีแบบ gloss แบบเงา หรือจะเป็นแบบ matte นะครับ เป็นแบบด้าน หรือจะเป็นแบบมีเกล็ดนะครับ เวลาโดนแสงเราก็มีเลือกให้หมดเลยนะครับ The Wrapper เราจัดการให้ได้ทุกแบบทุกไซส์นะครับ หรือจะเป็นลวดลายก็ทำได้ครับ แล้วก็มาถึงโซนนี้ครับ อันนี้จะเป็นเครื่องตัดฟิล์มของเรานะครับ เราก็จะมีแบบตรงรุ่นเลยสำหรับรถทุกรุ่นนะครับ เรามีตัดฟิล์มทั้งฝากระโปรงหน้าภายนอกนะครับ หรือว่าจะเป็นตรงภายในครับที่เป็น black piano ที่เป็นเกิดรอยขนแมวง่ายนะครับ เราก็สามารถตัดฟิล์มตรงรุ่น แล้วก็สามารถติดตั้งให้กับรถลูกค้าได้ทุกคนเลยครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเข้ามารับบริการกับทางร้านเรานะครับ AUTOBAHN Thailand นะครับก็พร้อม service ทุกท่านนะครับ เราเปิดทุกวันนะครับ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม แล้วก็เรามีทางโซเชียลของเราว่าผลงานเราเป็นยังไงครับ เราสามารถเข้ามาดูได้ทั้งทาง Facebook Instagram นะครับ แล้วก็ YouTube Channel เรามีช่องเป็นของตัวเองด้วยสำหรับรีวิวรถต่างๆนะครับ แล้วก็สินค้ามากมาย แล้วก็มีทาง TikTok ด้วยนะครับผมก็ search เลยครับ AUTOBAHN Thailand แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเชิงลึก หรือว่าให้เราแนะนำดีไซน์นะครับรถยนต์ของท่าน หรือว่าอยากจะ service อะไรก็ตามนะครับ สามารถ add เข้ามาได้ที่ Line ID นะครับ @autobahn นะครับ ก็เราจะมีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงเลยครับผม โอเค ฝากร้านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ